อ
มาโมเต้ ไลน์ในช่องทางมาร์คได้คอมเมติกใช่ปะเนี่ยใช่นี้ปะเนี่ย
ใช่ถาม
พี่ครับไลน์ในมาร์คนี่เอง TikTok โอเค
สีโปรดน้องก้าเหรอ ชอบทุกสีเลย
มีกุ้งขอเป็นกำลังใจมีกุ้งมา
จ๋า โอ้ยมีกุ้งมีกุ้งสวัสดีคร
มีกุ้งกัดพร้อมกดตะกร้าหรือยังแล้ววันนี้พร้อมปิดแก้วให้น้องกล้าหรือเปล่า
บ ใช่วันนี้มีกุ้งมาไหมนะ
มีกุ้งไม่มามีกุ้งต้องไปรับลูกชายที่สุวรรณภูมิ
อ๋อมีกุ้งไม่ได้มาอ๋อ อะไรนะกล้าทำจมูกไหมไม่ทำนะทุกคนถามคำถามนี้บ่อยมาก
ดัลลี่ก็
ไม่เคยทำจมูกนะมีแต่หมอทำนะ ไปหาด้วยนะเฮ้ยอะไรไปหาด้วยนะคืออะไรมีกุ้งจะมาหรอ
อุ้ยมีกุ้งมา
ไม่ก่อนมีกุ้งมาขอเสือดาวลิลี่ก่อนตัวหนึ่ง เมื่อวานแอนดูได้ไปเกือบแสน เกือบแสนเพชร คุณสบายดีคุณสบายดี yes I สบายดี
นะ
อะไรวะ how are you อ่ะ
ไม่พิมพ์เมนซ้ำนะครับเดี๋ยวผม ไม่พูดดีกว่าวันนี้เขาจะใจดี
วันนี้ใจดีวันนี้มาในลุคใจดี
สุธีบอกตลอด
น้องกล้าทาเบอร์ไหน น้องกล้าทาเบอร์ไหน อ่ะ
เอา
เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน
อีพีเอาไปเนี่ย
สิ่งที่สีที่กล้าทาเหรอเอ้าอยู่ไหนวะจบอยู่ที่ใครอ่ะ
พี่ทาเบอร์อะไรอยู่อะ ทาเบอร์อะไรอยู่อะ01ใช่ปะ
อ่ะของแอนดิวเนี่ยเบอร์01
แต่ตอนนี้ดิวกินขนมมา01นี่01
มันก็จะเป็น feel แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติตัวของกระ03 03
01
เรื่อง04 04ก็สวยก็ชอบ04เหมือนกัน
04 เขาก็มีนะเขาก็มีมา
เพราะว่า 04มันจะ feel ตุ่นๆหน่อย
ตุ่นฝอ
ใช่ เนี่ยทุกคนรู้ป่าวว่าที่ทำผมสีเนี่ยมาไม่อยากเป็นเกาลงเกาหลีเกาเหลาอะไรเลย
พี่ได้เลย
อยากเป็นฝรั่งอยากเป็นแบบฝรั่งใหญ่
นิดหนึ่ง
สีไหนฝอสี04
04ฝอ อัน
เอางี้นะถ้าหน้ามันฝออะทาแล้วก็ฝอหมดเลยแหละ
เป็นเจ็ดใช่ไหม
05ทาด้านในสวยไหมครับ05เหรอ
เอาบอกให้เข้ากล้อง
แล้วแต่คนชอบ มีเลง02 02หรอ
อุ้ยตายแล้ว หน้า
เมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุดเลยดิ
ดูดิ หน้าคุณอ่ะ
เล็งทุกสีสวยทุกสีอันนี้ทุกคนกดทุกสีไม่ต้องมาถามว่าใช้สีอะไรใช้สีอะไรใช้ทุกสีเพราะว่าสลับใช้ไปเรื่อยเป็น feel
ถ้ากดทุกสีเนี่ย ก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้
อุ้ยจริงเหรอกดสีน้องก้าวหมดตะกร้าเลยเหรอสีน้องก้าวคือทุกสีแล้วแหละ
แบบนี้ตลอดเลย คือแสงวันตอนถ่ายจริงๆมันบังนะมืดมากอะแบบมันไม่ได้ออกมา
ใช่
มีกระจกไหมอะเบฟ
เป็นแบบ เออใช่แสงมันตกหัว
มีกระจกป่ะนี้ มีกระจกป่ะ
ไม่หนู
มีแต่อันเล็กนะ
ข้างหลังกระจกเลย
อ๋ออืม
อันนี้เออ
ไม่หมดครับหมดนะคะ
นะ
แกเตรียมพร้อมอ่ะ
เตรียมพร้อม
เหี้ยแม่ ว้ายเมื่อกี้เสียงรถด่วน
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
เสียงเครื่องดนตรีเมื่อกี้
spoil รูปหน่อยได้ไหม ไม่มี spoil รูปนะ
นั่งกดไฟอยู่
แอนดิวเข้าไปใน
ว่ายิ้มเยอะปุ๊บน้องแกโอ้ยมีกุ้งขอบคุณครับมีกุ้งขอบคุณเสือดาวลีลี่นะครับผม
ไปกดเฉาะใจ อีพวกเสื้อม่วง
แมวมา not แมวนะเสือดาวนะเสือดาวลีลี่นะ
ดูพีก็กดเฉาะใจ
แรงกูงง
ขอบคุณมีกุ้งนะคะสวัสดีคุณนุนนะสวัสดีทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอยากให้เดินออกไปทักทายสัก1 นาทีเนี่ย ส่งปลาวาฬมาให้ครบ
ไม่ใช่ประวานเป็น อนาคตที่เป็นประวานที่เป็นอนาคตที่มันเลื้อยขึ้นตึก
ส่งปลาวาฬอนาคตมา1ตัวก็ได้
ใช่อันนั้นเลยที่เป็นปลาล็อก
ใครใจดีก็ส่งมาใครใจไม่ดีก็ไม่เป็นไรอุ้ยพี่ SG ขอบคุณค่ะขอบคุณหอยนะ
พี่เบียวมาไหมเนี่ยคอมเมนต์ My name is 95พี่เบียวมาไหมมีคน
พี่ อ๋อชีเบียวพี่เบียวมานะคะทุกคน
โมเอโมเอ
แล้วแต่งตัวเบียวที่สุดเลยตอนนี้
ใช่วันนี้พี่เบียวเนี่ยคุมธีมสีม่วงมาก นอกจากจะแก้มม่วงแล้วตาก็ยังม่วงไม่ใช่เพราะว่าทาเลนนะโดนต่อย
โดนต่อย โดนต่อย
เพราะพี่เขาขอเอง
เอ็นดูเพื่อนๆมาเมนอ้าวแล้วคุณ ดีเบตคือใครอ่ะ โอ้ยเดวิด
ดีเบต
ดีเบตเอาก็เขาเขียนสลับอ่ะ อะไรอ่ะผมขออนุญาตไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม อะไรสมเพียรนะขอบคุณครับไม่ได้แกล้งพี่ๆนะวันนี้พี่แต่งตัวคุมเตรียมกันสีม่วงพี่นิลาก็มานะทุกคนพี่นิลาก็มาพี่นิลามากับสร้อยประคำมันนะ
กูกำลังจะพิมพ์ไปเลยอยู่ไหนกันเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย
เอ้ย
เออเจอแล้ว
ไม่แต่ว่าตอนนี้พี่เพชรติดอยู่ตรง
หรืออะไรแล้วหันกล้องมาเมื่อกี้
จบ
กูก็พิมพ์กูกำลังพิมพ์กูลบเลยเมื่อกี้
น้ำนี้เสียวไปล่อ ซื้อลิฟต์หน้างานได้ไหม ไหน
เฮ้ยมา
อ่ะเดี๋ยวบอกมาอุ้ยขอบคุณปาวานครับผมอ่ะซื้อลิปหน้างานอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้ากดลิปครบ5สีในตะกร้านะครับทุกคนแล้วก็กดสั่งซื้อด้วยจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมถ้าครบ5สี
ประมาณ
ใช่
เขาบอกว่าจะทำอะไร มึงทุกคนนะครับ
จะซื้อให้เพื่อนๆของน้องอุ้ย
ที่ สี่
เพื่อนเขาถามว่าคือลิฟต์หน้างานได้ไหม
ต้องประกาศเท่านั้น
ต้องกดตะกร้าเท่านั้น กดตะกร้าเท่านั้น
กด14ได้กี่จ้ะมันมี5สีแล้วผม
กดไปเลย
อุ้ยขอบคุณครับ PSG
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันเรียนหน้าแก้มกระตุกเลยเมื่อกี้น้องหมาอะไรไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะมันคือหมาคอกินเหรอ
มาใหม่ปะมาใหม่ครับ
หมาใหม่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 
มาใหม่
หมา
ไหนดูก่อนนี้มันมีของขวัญอะไรบ้าง
อะไรวันนี้ฝากสร้อยไปให้นิลาด้วยนะ
ว้า
นี่พี่นิลา
ย
เฮ้ย
อุ้ย มีกุ้งนางเงือกอะ อะไรนะ Part of that world อ่ะไปไหนพี่กัดร้องเพลง
ลิขสิทธิ์เขาแรงนะคะ
อ่ะจบ
ต้องมาไม่ได้
อ่ะร้องสามคำหนึ่งสองสาม
นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้นะพี่กัดร้องเพลงให้ฟังแล้วทุกคน
อ๋อ
เป็นเสียงของนางเงือก
เนาะ
นางเงือก
ด้วยความเรื่องเลยเออโซล่าดีกว่า
เป็นเออร์ซูล่าเหรอ
เอาเสียงของเจ้า
เอ้ย
เอาพี่เป็นโอโซล่าตอนล่างที่มันแบบ
วาเนซ่า
อ๋อเออเวเนสอ๋อเป็นมาเลซ่าเหรอ
วาเนซ่า วาเนซ่าลูก ไม่ใช่เออร์ซูวาเนซ่า
นึกว่าเป็นเออร์ซูขึ้น BTS ก่อนโอเคค่ะมีกุ้งขอบคุณค่ะ
คือมี ว่ามีกุ้งมาแน่เลย
รู้จริงเหรอมีกุ้ง เติมเนี่ย โชลดาสวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่ส่งเปลือกหน่อยนะครับทุกคนทุกคนสามารถส่งนางเงือกมาอีกได้นะชอบ I love
น้ำเปลี่ยนแก้วไหม
เปลี่ยนแอร์อนาคต โอ้ย
อืม
อะไรอ่ะเพิ่งเห็นแล้วว่ามีนางเงือก
แกฉันกดครบ 120 แล้ว
อ๋อนางเงือกเว้ยเนี่ยเออเออนางเงือกนางเงือก
นี่ไงมันจะมี challenge อยู่ อันเนี้ย แค่เนี้ย ผมดูทั้งหมด
อันนี้
อืม
เราลองกดก็ได้หรอ
โอ้ยทุกคนอยากได้แอตแลนติกอ่ะ
เรามาดูกันว่าส่งอะไรได้บ้าง
จริงเหรอทะเลเหรอ
ส่งอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
ปึ้ง
โอ
ก็ถามไปเลยค่ะ
้
หืม
อยากได้ TikTok Star
ทุกคนอยากได้แอตแลนติกมีใครให้ไหมเนี่ย
ว่าแม่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่คุณวรรณา
TikTok Star เดียวเลยจบ
TikTok Star คืออะไร
สมาชิกครับ
มันคือ
อ๋อ
สูงสุดมั้ง
อ๋อเหรอ
แบบ
และวันนี้ตอนรวมพลเพชรมี
เฮ้ยมีกุ้งว่าจะไปหาโอเคครับ
พูดได้ปะ
พูดได้พูดได้พูดได้
มีเซอร์ไพรส์
มีบัตรคอนเสิร์ตแจกนะคะ
สร้อยเพชร
คืนนี้ไหมหรืออยากได้ตอนนี้ครับอุ้ยคืนนี้ตอน unbox ก็ได้หรือว่าไงหรือว่ายังไง
ไม่รู้ว่ากลับถึงห้องมันจะสลบถึงหรือเปล่าไง
อ๋อได้งั้นตอนนี้ก็ได้ครับ
ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ก็ได้เพราะว่าคืนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะสลบไหม
ไม่ตลกไม่ได้ ตลก
เพราะว่าของเยอะมากมีบัตรคอนแล้วมีค่ารถให้ทำไมอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอางี้นะให้บัตรคอนก็ดีแล้วนะคุณพี่
อย่าพูดเล่นนะเพชรสแกนได้เลยนะ
อุ้ยมีกุ้งโอเคเราไปอุ้ยมีกุ้งมีกุ้งเดินทางก่อนก็ได้ครับผมไว้ว่างก่อนก็ได้
เฮ้ยเงินไทย ลงไป 104 บาท
อ่ะตรงนี้ของเธอของเขา
ของเขาให้ถือ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่สามารถหักอันนี้ได้มันก็เลยหัก
คุณแม่เซ็นให้หน่อย
อุ้ยคนเรามี snack box มาแล้ว
เฮ้ยทำไมก็ เห็นแล้ววันนี้
เออคืออะไรอ่ะ
เนาะ
เหมือนกันไหม
เพราะว่าแฟนคลับเยอะตอนนี้ไม่ต้องเอา
ไม่เหมือน กินอะไร
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
ฝากกล้องใหม่
หมูหยอง
ไม่เอาหมูหยองเอาอันนี้
แมวเหมียว ลีโอพาร์ด
วันนี้อะไรอ่ะวันนี้สอบใหม่งับ พี่พี่คุณพี่พี่อ๋อคนละพี่พี่ อ่า อันนี้เบอร์ไหนอันนี้เบอร์01นะทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เบอร์01นะครับทุกคน นี่
กูลองทำอะไรกัน
01อ่ะสวย02ก็สวย3ก็สวย04ก็สวย05ก็สวย
กินนะ
สวยหมด เอางี้นะกินยังไงก็ไม่หลุด ยกเว้นกลอสกลอสอาจจะหลุด
บอกว่าอยากกินแต่บอกว่าแบบผิด
เคยเป็นกลอสนะทุกคน
ที่
ใจเย็นถ้าอยากกิน snack บอกต้องกิน
พี่โก้
snack จริงๆ
นี่มันเพียวมันไม่มีไส้
หมายถึงบอก
จริง อ่ะทีมงานไลฟ์คุณภาพนะ
ส่วนถ้าออกแดงๆส้มๆเหรอใช่ แต่ว่าส่วนตัวก้าไม่ค่อยชอบแบบติดส้มเท่าไหร่ไงอืม
แต่ทุกสีสวยนะ
ใช่
ใช่เนาะ
กูขอถ่ายเบื้องหลังมาหน่อย
อืม
เบื้องหลังนะครับ การทำงาน เอ้ยพี่เนี่ยอะไรอ่ะนะ
จัดใจ เดี๋ยวเรากลับไปไหน
ทุกคนรอ6:30นะเอ้ย6 โมงตรงวะ อืมทุกคนรอ6 โมงตรงนะ สีไหนครับโรงเรียนได้ครับทุกเว้ยทุกสีครับโรงเรียนได้ครับทุกคน
อย่างไทยก็
ไลฟ์ในไหนครับ
กูอยากปะแป้ง
ไลฟ์ใน TikTok ของมักเน่นะครับมักเน่คอสเมติก
อย่าลืมส่งบอกให้นะอย่าลืมส่งโค้ดด้วยนะ
ตอนรวมพลมีไลฟ์ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลมพลไม่มีไร
เรามาแลกชุดกันนะ
ไม่มีนะ
ลมพลไม่มีไรนะครับทุกคน
เรามาแลกชุดกันนะ
แลกฟูด แลกฟูดแลก นะคะทุกคนตอนนี้คือ
ไม่มีพอครับ
สิ่ง ไป
อุ้ย
เอากินครัวซองเลย
คู่
ปุ๋ย
เป็น ปัสตา ปัสตาเลย ปัสตา
กินกับก้าเลยครับ
ตอน ที่ไม่ได้มา
มีรอจากนะลูกกดตะกร้าไม่ได้โอเคครับ
พร้อมยังไอ้นั้นติดมาแล้ว
เฮ้ยพร้อม
ไอ้นั้นติดกำลังมา
ไอ้ที่กำลังมาค่ะทุกคนเตรียมเลย เข้ามานะคะ ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะ อยากใส่แล้ว อมเท้าหนูเลย
รออยู่
ค่ะทุกคนไปเจอกันงาน
กินข้าวยังครับเพิ่งกินอันนี้ครับผม
เดจาวูมากเลย มาก็เอา
รอก็รอ ไหนอ่ะ
มาเหรอ
มาแล้ว
ร้อยมาแล้ว
เหมือนกันขึ้นมา
ตกใจตกใจตกใจบาดาบาซีบาดาบีดาบาซีบาดาบีดาบาซี
บาซีบาดาบีดา
เงยมีกุ้งของนะคร
เป็นจักรวาลเลยเหรัอ
บ
ใช่
I see
ถ้ามีแบบใหญ่ๆมาเราจะร้องเป็นสาว
อ๋อ
ใช่
อุ้ยเป็นเมืองอ่ะ
แล้วแสงอ่ะ
โอ้ย
เละไปหมด ดำเลยแต่เราก็
อุ้ยแอบเห็นว่ามีคนแท็กลงสตอรอจอ ว่าเห็นกล้าเดินเข้ามาในห้อง
รักกันสุด
แล้วตอนนั้นน่ะกล้าหน้ามอมอยู่นะครับทุกคน ยังไม่ตรงไม่ตั้งเลย
โดนลุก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 มา เติมมันใหญ่เลย โป๊ะปะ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 
โอ้ยโอ้โห
คนนั้นอะไรนะเติมอยู่นั่นแหละคนนั้นอะ
อ่ะพี่แฮก ถ้าพี่แฮกเติมอีกเนี่ยตอนเนี้ยกล้าอยู่ว่า
อ่ะให้ถ่ายว่าวันนี้ใครออกหน้าเฟซ ให้ถ่ายว่าใครเข้าเฟซ ไม่ ไม่อะไรบอกว่าไม่หานะ
อืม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 อื
เออท่านี้มีลิขสิทธิ์
ม เอ้า อ๋อ
ลิขสิทธิ์นี่ไง
จากที่คนนี้
ไอกะ
นี่นะอันไหนพี่ไอกะทำนี้
ไอ้กาทำออกสื่อแล้ว
ลิขสิทธิ์
เอ้า
เร็ว
งั้นเปลี่ยนท่าเหรออืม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 อื
เออ
ม
เลี้ยงขาวไว้อ่อนมันขาวไว้ก่อนไม่อ่อนทำไมไม่หาที่ไหนคอด้วย คิวเขาแต่งเกงช้า รีบมาก
ใครเป็นผู้จัดการให้ก้าววันนี้
มีมันคอยไม่เห็นเหมือนกัน
วันนี้รวมเลย
วันนี้เนี่ย
คนดูแลก้ามีไอเบียวแล้วก็พี่โฟกัสนะ
อย่างคุณแอนดิวล่ะ
คนดูแลนิวมีนิลาพีพีแล้วก็เพชร
สามคน จุก
ไอเดียวแล้วพี่
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
อะไรกินให้กินอย่างเว้ย มันก็นะครับ ไหนอะอันนี้ไหนอะแล้วอะไรกันอะไรอะเฮ้ยหมูหยองเหรอ
น้ำส้มใช่
กินไปเถอะข้างในมันเป็นไส้กรอกกัน ฮะ เอาเลยไหม
ไม่ได้ใส่เสน่ห์
เอาอย่างที่ไม่ใช่หมูหยองอะ
ตูดหมึก
ก็ไม่ชอบกินหมูหยอง อยากให้กล้าเต้นเพลงเซ็กซี่ไง
พี่จะง่าย
รอก่อน
ใครอยากเติมไหมใส่เสน่ห์
มาเติมให้ฉันเลยโอ๊ยไม่ต้องฉันมีอยู่แล้ว
เออ
ไม่รู้นะ
ฉันอยากเติมแป้งบ้าง
เฮ้ยเอา นั่นนะแล้วก็มันก็ครัวซองก็ได้
เอาอย่างเงี้ยหาแมสให้กูทีอ่ะ
หาทำไม
ครัวซอง
เอาทำไมแล้ว
คะแกหล่ออยู่แล้ว
ตอนนี้ไม่ใต้ตากูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยกูแบบ
กินบ้างนี่เนี่ย
เขากิน
แรงได้ก็
จะหา
คนหนึ่ง
กินแล้ว
แมสทำไมล่ะหาหมอเลยเดินเลย
เพิ่งนับดีขึ้น
ต่อเดินคลินิกเดี๋ยวฉันไปหาหมอคลินิกแป๊บนึงนะ ต้องเติมรู้สึกว่าวิตามินซีหายไปจาก
ที่แค่นี้หรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวฉันไปแปลงเพศก่อนเดี๋ยวเราไปแปลงเพศเนาะจริงๆเนาะเดินไปเลยตอนนี้
ที่หนึ่ง
อ่ะแกอย่าขโมยบัตรฉันไปรูดฟึด
ปึ้งแปลงเลยคนใหม่ New Gen New Woman
แล้วแกก็เปิด
แกผ่า
แล้วแกก็เปิดหี
แล้วแกบอกหมอว่าแล้วแกบอกทหารว่าแกผ่าพอดี
ผ่ามาแล้ว
แล้วแกก็เปิด
อย่าจับเยอะ
อย่าเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้แล้วแกก็เปิดหู
ไม่แกนั่งวีลแชร์ไป
ไม่ได้
โฟกัสแกนั่งวีลแชร์ไป
แกนั่งโฟแชร์ก่อน ใครๆก็บอก
เติมค่ะ
บอกขึ้นเลย
อะไรดอกก็ได้แต่ปากห้ามดอก
เอาด้านหลังกระจกนี่เองเว้ยใครเนี่ย หลังกระจก
แฟนคลับตาดีมากเลยนะ
ไปกรุงเทพ นอกจากสีเล็บสวยแล้วสีปากก็สวยด้วยนะคะคุณไมเมโลดี้ขอบคุณนะคะผม ขอบคุณนะคะขอบคุณนางเงือกนะคะผม สวัสดีพี่อาร์ตครับเมื่อ คุณอาร์ตนี่ต้องกดใจส้มก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใจส้มสีเทาแล้ว
<laughs>
แอนดิวอนุญาตเต้นไหมอนุญาตอยู่แล้ว
ไม่ เอา เต้นไหมล่ะเต้นฮอตเดี๋ยวลงห้องเขา
เทศกาลมัน
อ๋อ
เนี่ยเทศกาลคนมัน
แกของคนออก
วันนี้ฉันนอกจากฉันจะมาเป็น
อินโดนีเซีย
ฉันยังเป็นผู้จัด
งานบริษัท
ก็สวยขึ้นทุกวันจริงๆหรือว่าก็อ้วนขึ้นทุกวันจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ไหนลูกโต โตถูก
ไม่เอาไม่กินแล้วอิ่ม
กลับไปเลยนะ
อะไรให้อ่ะ
กล้ากินแซ่บทุกคนวันนี้แม่กินข้าวเลย
ไล่ช่องนี้ใช่ไหม
กูแลนปล่อยให้กูแลนในห้องนี้
ไล่ช่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
กำลังไลฟ์ กำลังไลฟ์กับกำลัง
วันนี้ไปไหนกันอะวันนี้มาไลฟ์ครับผมที่ สถานที่หนึ่งยูเนียนมอลล์
สถานที่หนึ่งอยู่ในหมอแล้วพูดสถานที่หนึ่งทำไม
ใช่
ฉัน
ชั้น5 โอ้ย
เออ
ว้าย
คุณตัวเล็ก
บาซีบาดาบีดา
บาดาบีลาบอซี
แบบ
บาดาบีดาบอซีบาดาบีดาบอซี
อาซี
ถ้าทุกคนส่งอันนั้นถ้าทุกคนส่งแอตแลนติกมามันก็จะได้มี sound effect อย่างนี้
เออเรา
สาว
โย โด
น่ากลัวจังซาว เจสเปโร่เหรอ
เรื่องสุดเรนะโนซีเด
เพลงคือ เอาเพลงคือ
จะสิก็แรงเด้อ
ใช่ เอาเรื่องเลย
AI มันจะจับได้เหรอ
ทีม sound รถมาก
ถ้ามาปุ๊บ
เสียงยังไม่ต้องคีย์เลยเขาเลยต้อง
บาซีเลย
เสียงยังไม่ต้องคีย์เลย
แสดงว่าเสียงเราดังมากเลยนะ
เนี่ยทุกคนตรงนั้นดูช่องกลางทุกคนตรงนั้นเหรอตรงนู้นเหรอ
สาวคือเลิศเห็นไหมล่ะเห็นหน้า
เขาบอกว่าทีม sound ดูนางงามเยอะแน่ๆ
ทุกคนส่งมาอีกเลยค่ะเดี๋ยวพูดให้
ทุกคน มันอาจจะไม่ใช่ sound นางงามก็ได้
ส่งมา
อาจจะเป็น sound ระทึกขวัญ
ใช่ แล้วแต่พี่อันนี่จะส่งมา
มีแผนเที่ยวเชียงใหม่ไหม
เชียงใหม่เกี่ยวอะไร
ถ้าถามเห็นว่ามีแผนเที่ยวเชียงใหม่ไหม
ท่าช้าง ได้หมดปึ้ง
เชียงใหม่เราไปท่าช้าง
ขึ้นดอย จริง อ่ะเราขึ้นดอย
เดินขึ้นดอยไปแล้วกระเป๋า
ไม่หนึ่งคนนะที่ไม่เดิน
มันอาจจะมาช้า เฮ้ยดารา
เริ่มไลฟ์ตอน6 โมงครับผม
อันนี้น้ำใคร
น้ำใครไม่รู้
สรุปน้ำใคร จะได้เห็นถูก
น้ำอิ่มมันเนี่ย
โอ้ยซึมเก่า
อืม
อิ่มขนมปังอิ่มขนมปัง
เนาะอิ่มกันนะ
ซึมเก่าก็มา
กินอะไรคิดไปเลยนะเนเล่ถ้าไม่คิดเนี่ยไม่จ่ายเด้อ
โอ้โห
โอ้ทุกคนที่ไม่ออกอ่ะ
โอ้ยพี่แม่
อืม
มีเต็มหัวเต็มไปหมด
คิดไปเถอะ
ท้องมันเรียกร้อง
ปิดเทอมเที่ยวไหนไหมเขาไม่น่าจะไปแล้วเขา
เขาว่าน่าจะอยู่กับเธอปิดเทอมช่วงหาน้อง
อืม
เขาไปเรียกเอ็นเกต
เขาจะหาน้องน่ารักน่ารักเนี่ย
เข้าไปตี8 1 2 3 4
รอคนส่งของจากบาซี
เขาไปสอนน้อง
เขาก็นั่งมอง
แต่เขาสอนน้องอันนี้น่ารักไหม
เหมือนตอนเธอเข้าไปดิ
ฉันเป็นคนแบบนั้นเลย
เจาะจงด้วยนะเข้าไปหาใครอะ ทุกคนบางเม้นต์น่ะมันรวมปิดตาไว้ นะทุกคน
ครับแม่แมว
เนเล่ปากซิบภาษารู้ว่าอะไร
ก็รี
ซีรี
ซีดไงก็รีสูด
ปากซีรีส์สุดจำ
ไม่ให้
ให้เนเล่พูด
อ๋อซีรีส์
อ่ะเหมือนจะ
ลีสุดลีซีดภาษา
แกงชีแกงชี
เพื่อนหนู ปากรีซีดเนาะ
อะไรอ่ะทำอะไร
เนเล่
โอ้ยแล้วป้ายเปื้อน
ไม่มีอะไรเลยโอ้
ภาษาเบียว ภาษาเบียว
ภาษาเบียว
เขารู้ทันมาก
น้ำเขาหน่อย
ภาษานี้มีลิขสิทธิ์
กินเลย
ไม่น้ำเขาหรอ
กินไปเลย
แล้วพี่มาอายแกล้งกันได้ลงคอ
ทุกคนเรียกเนเล่ก็ได้นะทุกคน บางทีเนเล่ก็มีหัวใจเรียกเพื่อนเบียวเบียวเบียวเรียกเพื่อน
แกจะได้ชื่อใหม่ไง
แกเลยชื่อใหม่ไงเบียวไอ้กะเบียว
พกจัง
ไอ้กันนะ
บา ยัง
เดี๋ยวอย่างซ้อมมาวอ
อิตาลกิมาส ทำไมเรียกเบียวคะ
เนียนเนียน
เนี่ยมีคนถามว่าทำไมเรียกเบียวคะ
หมายถึงน่ารักเดียวแปลว่าน่ารัก
ใช่
ว่าเบียว
เบียว
ก็คือเวลาชมพี่เนสเล่ต้องบอกว่า เนสเล่เบียวเดสกี้อย่างเงี้ย
เออเดส
ชื่อ
เดียวเดสกะ
ชื่อนี้ไม่ชอบ
ต้องแกล้งกันด้วย
มันจะมีอยู่เม้นต์หนึ่งนะ
เด้
อันยูพาน้องเรียก ชอบให้กล้าเรียกเพื่อนไม่ดีเนี่ย
อืม
แต่ก้าก็เรียก
ฟังนะ
พักเบียร์ทั้งคู่
หมดแล้วสิ
มาดูความสุขก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปเคลียร์กับการกดบัตร
กดบัตรอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้กดบัตรอะไรอ่ะ
บัตรคอนเหรอ
เขาบอกชื่ออีกกดวันไปก่อน เพราะเขาชื่อเขา
บัตรอะไร
เขาเจ็บนะ
พรุ่งนี้อะไรพรุ่งนี้กดเซเว่นเหรอ
หรือเปล่าใช่เพราะว่าชื่อเขาอีก7 วันกดบัตร
อ๋อใช่น่าจะกับเซเว่น
พรุ่งนี้ขอกดบัตรได้นะทุกคน
อ๋อ
ตอนที่ไหนเนี่ยราชมังเหมือนเดิมอ่ะ
ใครใจดีให้บัตรเบบี้มอนก้าได้นะทุกคนถ้าสมมติวันไหนเนี่ยเขาจะมา
มี
แถมด้วย
เฮ้ย
เผื่อได้เหรอขอมีเผื่อได้เหรอ
วอนผู้จัดหากดูอยู่
ราช มีก็รุ้นว่ากดบัตรได้ไหมอุ้ยมีก็ไปดูกวาซิเว่นหรอ อุ้ยอยากเจอยุกยอม
เดี๋ยวนี้เจอหนึ่งนะคะ
อยากเจอยุกยอมมากแจ็คสันอะ แจ็คสันหล่อมากเลยอะที่แบบว่า
ไม่ทำงาน
ครับผม อ๋อยิง ad live
ไลฟ์ในช่องมักเนี่ยครับ
ไลฟ์ช่องมักเน่ตอนประมาณ6 โมงถึงทุ่มครึ่งถูกครับผม
อืม
ก็ไปดูดิ
แล้วไม่มีใครดูเลย
เออใช่
น่ะเห็นไหมล่ะ ตลอดใช
ไลฟ์อยู่ครับ
่ โอ้ยจริงเหรอครับผม
อ่าใช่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 
โอ้ยน่ารั กขอบคุณ
1 ชั่วโมงคืน6 โมงถึงทุ่มครึ่งครับ6
โอ้ย
โมงถึงทุ่มครึ่ง
แล้วเป็นตอนรีดลุงกานะคุณพี่
ไลฟ์ของ อ๋อโอเคครับ
โอ้แล้วนิ้วก้อยกระดกอ่ะโอ้มา
วันนี้เป็นเฮดการ์ดได้ยินมีแอป
ได้เลย6 โมงถึงสองทุ่มเพราะว่าตาราง
เปิด
เปิดระเบิด
ไลฟ์มัน 6 โมงถึงทุ่มครึ่ง พี่จะยิงถึงสองทุ่มเลย
ขอบคุณนะ
อ๋อได้ครับ
อ๋อได้ครับได้
ผมว่าได้ ถึงสองทุ่มได้ครับ
Be every day น่า
เนี่ยทุกคนน่ารักมาก
แอโห
กาสวยอยู่นะ
ใช่
มีขนมอันนี้ด้วยขนมอะไรนะขนม
ย่อง แอนด้วยไงไม่ได้ใช้แอนเดอะแอนดู
ทองม้วน ขนมทองม้วนแล้วก็ลูกอม
น้องโจพาเลสุบาวนี้ คนนี้น่ารัก
มีเม่เหรอ
อันนี้มี
ไม่แม่ฝากมาเหรอไม่มีแม่เหรอ อ๋อแม่แม่แม่
เอาวันนี้ได้กินทุเรียนทอดน้องแบบถ่ายเอากระยาไป
อะไรนะอะไรนะดูนะ
เออ ได้กินทุเรียนทอดไก่ย่างกันทุกคน
ดอมแน่เอ้ย
อ่ะโอเคโอเคงั้นจบจากไลฟ์ก้าก่อนแล้วไปกรุบกรุบกริบในไลฟ์แอนดิวก็ได้นะทุกคนอ่ะต่อไปต่อไปบ๊ายบาย